วัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีซทุกท่านเลยนะครับในวันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวตัวเต็มในตอนที่ 1162 ใช่ไหมที่ยังไม่ได้ทำกันเลยนะตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับหลายๆคนก็อาจจะรอกันอยู่ส่วนหลายคนเนี่ยอาจจะดูไปแล้วก็มาย้อนดูใหม่ได้นะครับก็ฟังวิเคราะห์ของเราไปด้วยในตัวเนาะซึ่งในตอนนี้จะมีชื่อตอนว่า God Valley Battle Royale นะครับก็จะเป็นตอนที่ 162 อย่างที่เราแจ้งไปก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเมื่อวานเราได้ทำคลิปสั้นลงไปนะครับเกี่ยวกับ 3 ปีศาจในกลุ่มหมวกฟางว่านามิเนี่ยน่าจะเป็นคนแรกๆเลยนะครับที่เรียกลูฟี่โซโลซันจิว่าเป็นปีศาจหรือว่าเป็น monster ใช่ไหมด้วยความสามารถของเขาซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยเราได้มีการบอกถึงว่า 3 ปีศาจในยุคโรเจอร์ด้วยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นตรงกันในคลิปนั้นใช่ไหมเพราะว่าเราเนี่ยได้ยกตัวอย่างเป็นตัวของล็อกนะครับแล้วก็ไคโดรวมถึงหนวดขาวนะครับที่น่าจะเป็น 3 ปีศาจในยุคเดียวกับโรเจอร์ใช่ปะแต่ที่ผมเห็นในคอมเมนต์นะก็มีพี่ๆหลายคนเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นกราฟมากกว่าเพราะว่าหนวดขาวไคโดเนี่ยยังวิ่งหนีกราฟอยู่เลยนะครับตรงนี้ก็ต่างมุมมองต่างความคิดเห็นนะครับก็ไม่ว่ากันเนาะแล้วแต่ใครจะคิดยังไงเนาะแต่เนี้ยเรานำมาจากใน X หรือว่า Twitter นะครับคนในนั้นเนี่ยมองว่าเป็นใน3คนนั้นความคิดเห็นผมนะครับว่าผมเนี่ยมองว่าเป็นใครใช่ป่ะโดยส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นล็อกนะครับแล้วก็ผมเนี่ยอาจจะมีแซมโรเจอร์เข้าไปด้วยแล้วมันก็คงจะหนีไม่พ้นกราฟแหละเนาะก็ไอ้3คนนี้มันก็ที่สุดของยุคนั้นแล้วนะครับก็คงจะเป็นใน3คนนี้แหละที่ถูกมองว่าเป็น monster ในยุคของเขานะครับก็เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า กว่าจะเข้าเนื้อหาได้ก็กดไป2นาทีเนาะพูดถึงคลิปที่ลงไปเมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับหน้าปกจะเป็นยามาโตะใช่ไหมกลับมาที่เมืองหลวงบุปผาของวาโนคุนิแล้วก็เดินเพลิดเพลินนะครับกินหนมในเมืองหลวงอย่างสบายใจซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของการเดินทางของยามาโตะแล้วด้วยนะครับก็มีการเรียนถึงลูฟี่ที่เคารพด้วยนะว่าวันนี้วาโนคุนิเนี่ยก็ยังสงบร่มเย็นอยู่เหมือนเดิมนะครับเรียกได้ว่ามีลูฟี่ช่วยเหลือเนี่ยทำให้วาโนะดูเป็นประเทศที่ดูดีขึ้นมาเลยก่อนหน้านี้ดูมืดมนไปหน่อยใช่ไหมและในเนื้อเรื่องนะครับมันจะเริ่มต้นขึ้นมาโดยมีการเขียนระบุไว้ว่าก็อดวาเล่เนี่ยยังอยู่ท่ามกลางศึกตะลุมบอลนะครับก็จะเห็นว่ามีแรงระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นทั่วเกาะเลยใช่ไหมมีเสียงคนพูดขึ้นมาว่าที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะเนี่ยล็อกกำลังต่อสู้เซนกาลิงอย่างดุเดือดเลยนะครับหรือว่าพ่อของแชงค์นั่นแหละเนาะแล้วก็มีการบอกว่าให้ส่งกำลังเสริมเนี่ยไปเสริมตัวของเซนกาลิงแน่นอนเขาจะมีแผนที่ให้เลยว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างก็จะมีเห็นว่าล็อกเนี่ยเจอกาลิงอยู่จริงๆนะครับและสมบัติเนี่ยจะอยู่ใจกลางเกาะใช่ไหมโรเจอร์เองเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับในตำแหน่งปัจจุบันและกลุ่มโจรสลัดล็อกเนี่ยคือมาทางขวาของเกาะนะครับส่วนกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยก็มาทางซ้ายของเกาะรวมถึงกองทัพเรือเนี่ยก็มาทางขวาของเกาะด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีคนตะโกนขึ้นมาว่าสมบัติอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโรเจอร์เนี่ยได้เริ่มพูดคุยกับลูกเรือของเขาแล้วนะครับว่าถ้าเราจะกลับไปทางเดิมเนี่ยเราก็ไปเจอไอ้พวกของล็อกอยู่ดีใช่ไหมก็อาทิเช่นหนวดขาวบิ๊กมัมไคโดชิกิขวานเงินอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในตรงนั้นด้วยแต่ ถ้าเราเดินหน้าต่อไปเนี่ยก็จะไปเจอกองทัพเรือซึ่งโรเจอร์มองแล้วว่ามันก็ยืดเยื้อทั้งคู่ใช่ปะก็เลยสั่งให้เลลี่เนี่ยล่วงหน้าไปก่อนเลยเพราะเดี๋ยวตรงเนี้ยพวกเขาจัดการเองใช่ปะซึ่งเลลี่เนี่ยก็รับคำสั่งตามนั้นเนาะกัปตันสั่งมาเราก็ต้องไปนะครับแต่ก็ต้องมีการขอโทษขอโพยที่ต้องให้กัปตันเนี่ยมารับหน้าใช่ปะเลลี่ก็เลยอุ้มแช็กกี้ออกไปซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีกลุ่มโจรสลัดบางกลุ่มเนี่ยมันก็ได้ตะโกนด่าเลลี่ว่าเฮ้ยเจ้าเลลี่เนี่ยมันชิงตัวแช็กกี้ไปแล้วพวกเราตามไปเลยดีกว่าบางคนก็บอกว่าอิจฉาจังเลยเจ้าเลลี่เนี่ยได้แช็กกี้ไปแล้วแล้วก็บางคนก็พูดออกมาเหมือนกันว่าเด็ดหัวเลลี่แล้วก็ชิงตัวแช็กกี้มาเลยดีกว่ามั้งแล้วก็มีคนสั่งว่าให้แล่นเรือเนี่ยมาทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งก็มีคนรับทราบนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นคำสั่งของกลุ่มโรเจอร์หรือเปล่าใช่ไหมหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่ากลุ่มล็อกเองเนี่ยก็ตะลุมบอลอยู่กับโจรสลัดที่มาที่เกาะกอดวาเล่เหมือนกันนะครับโดยที่ชิกิเนี่ยเขาได้ต่อยโจรสลัดไปคนนึงแล้วเขาก็เลยได้บอกว่าไม่ได้นะเว้ยไอ้บ้าเอ้ยถ้าทำอย่างนั้นน่ะแช็กกี้เนี่ยก็จะได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะสิฉันจะไม่ยอมให้พวกแกเนี่ยโจมตีใส่เจ้าเลลี่เด็ดขาดหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าหนวดขาวเนี่ยได้สั่งการพวกพ้องของเขาว่าเราเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายกันได้แล้วมาเอาสมบัติแทนดีกว่าแช็กกี้เนี่ยถูกชิงตัวไปแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ชิงทั้งหมดมาให้หมดยกเว้นแช็กกี้เลยก็แล้วกันนะครับหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าแช็กกี้เนี่ยฟินมากๆนะครับในการที่ถูกเลลี่อุ้มอยู่ใช่ปะเลลี่เขาก็เลยได้คุยกับแช็กกี้ว่าแช็กกี้ฉันมีเรื่องที่ต้องบอกเธออยู่ซึ่งแช็กกี้เนี่ยตัดบทไปเลยว่าไม่ต้องพูดหรอกนะฉันรู้ทุกอย่างแล้วแหละคุณเลภาพเนี่ยจะตัดมาที่โกดังเก็บของรางวัลหมายเลข1นะครับเรียกได้ว่าเป็นของ rare item ทั้งนั้นแหละมีคนพูดมาในฉากนี้ว่าเฮ้ยตะลุมบอลกันใหญ่แล้วไม่นึกเลยว่าจะมีโอกาสดีขนาดนี้ซึ่งคนที่พูดเนี่ยก็คือไอเด็ก2คนนั่นก็คืออีวานคอฟแล้วก็คุมะนั่นเองที่เขามาชิงผลอูโออูโอแล้วก็ผลของคุมะไอผลปุ่มเนื้อนะครับซึ่งคุมะเนี่ยเขาเลยบอกว่านี่น่ะหรอผลปีศาจอีวานคอฟเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าใช่เลยก็ไม่รู้หรอกนะว่าผลไหนเนี่ยมันคืออะไรแต่ก็กินกันเลยเหอะคุมะจังหลังจากนั้นกำลังจะกินบิ๊กมัมก็โผล่มาเหมือนกับในอนิเมะตอนที่ 1130 เลยนะครับคือบิ๊กมัมโผล่มาเนี่ยก็บีบคออีวานคอฟใช่ป่ะแล้วก็ชิงผลอูโออูโอไปได้นะครับหรือว่าผลเซริวของไคโดนั่นแหละเนาะซึ่งคุมะเองเนี่ยก็ตกใจมากเพราะว่าบิ๊กมัมโผล่มายังไงไม่รู้บิ๊กมัมเองเนี่ยเขาไม่ได้พอใจกับการที่ว่าเขาชิงผลอูโออูโอได้อย่างเดียวนะครับเขาก็จะไปชิงผลของคุมะด้วยเขาได้บอกว่าเอาผลนั้นเนี่ยมาให้ฉันด้วยเด็กบ้าซึ่งอีวานคอฟเนี่ยเขาสั่งให้คุมะเนี่ยกินเข้าไปเลยไม่ต้องสนใจแล้วคุมะเนี่ยก็เลยกินเข้าไปแบบหมดลูกเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าตัวบิ๊กมัมเองเนี่ยก็เสียโอกาสนี้ไปใช่ป่ะแต่สุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าทางด้านอีวานคอฟแล้วก็คุมะเนี่ยก็จะไม่ได้โดนบิ๊กมัมเนี่ยทำอะไรต่อเพราะว่าอีวานคอฟเนี่ยเขาได้ให้คำสั่งกับคุมะไปว่าให้ช่วยเหลือคนอื่นซะคุมะขอแค่นายเนี่ยช่วยใครสักคนได้สักคนนึงก็พอเท่านั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าพวกเราเนี่ยเป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับอันนี้ก็คือฉากของอีวานคอฟแล้วก็คุมะใช่ไหมจบไปนะครับตัดกลับมาที่สมรภูมิการต่อสู้ของเหล่าโจรสลัดใช่ป่ะเราก็จะได้เห็นว่ากลุ่มโจรสลัดเนี่ยคือต่อสู้กันดุเดือดแล้วก็ดูเหมือนว่าขวานเงินเนี่ยจะถูกใครเตะไม่รู้แต่ถ้าซูมภาพดีๆเนี่ยแม่งเหมือนเมาโก้เลยนะครับที่เป็นคนเตะแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะว่าดูแล้วเมาโก้ไม่น่าจะอยู่ในศึกนี้ด้วยนะครับแต่ทรงคล้ายอยู่นะเพื่อนๆว่าไงซึ่งทหารเรือที่เห็นว่าทั้งเกาะกำลังวุ่นวายนะครับเขาเลยมีการคุยกันเนาะว่าทั้งเกาะเนี่ยตอนนี้กลายเป็นสนามรบของพวกโจรสลัดไปแล้วซึ่งสถานการณ์เนี่ย ค่อนข้างโกลาหลถึงขีดสุดเลยนะพวกเราเนี่ยควรจะถอนกำลังหรือว่าควรจะไล่จับพวกมันดีตรงนี้มันก็ทำให้เราคิดได้อยู่อย่างหนึ่งว่าพวกทหารเรือมันจะปรึกษากันทำไมวะคือในเมื่อตอนเนี้ยคือโจรสลัดมันเยอะขนาดนี้จับยังไงก็ไม่ได้ถอนกำลังก่อนเนี่ยน่าจะดีกว่าเนาะเพื่อนๆว่าไงนะครับแล้วก็จะมีทหารเรือคนนึงเนี่ยเขาได้บอกว่าขอคำสั่งด้วยยังไงก็ขอคำสั่งหน่อยซึ่งกราฟเองนะตอนนี้เขาก็มากับคู่หูของเขาใช่ปะมันก็จะตัดกลับมาที่ฝั่งของกองทัพเรือนะครับโดยที่กราฟเนี่ยคือฉุนแตกโทรไปหาเซนโงคุเลยนะครับโดยที่ถามว่าเฮ้ยเซนโงคุนายรู้แล้วเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่และทำไมนายเนี่ยถึงไม่บอกฉันซึ่งเซนโงคุเองเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าจำไม่ผิดฉันว่ามันเคยมีทหารหนุ่มคนหนึ่งนะโวยวายกับเรื่องแบบนี้ด้วยนะแล้วก็อยู่ๆเนี่ยก็หายตัวไปจากกองทัพเรือเลยนะเว้ยกราฟนายอยากจะหายไปหรือยังไงซึ่งตัวของกราฟเองเนี่ยเขาเลยได้สวนกลับมาว่าถ้าฉันไม่ได้กำลังฝันอยู่นี่มันคือความจริงเลยนะเว้ยเซนโงคุและหลังจากนั้นนะครับก็จะตัดมาที่ฝั่งของล็อกนะครับล็อกก็กำลังพาลูกเมียของเขาหนีอยู่ซึ่งล็อกเนี่ยได้บ่นมาตามทางเลยนะว่าไอ้เจ้าพวกนั้นนี่มันไม่มีวันตายหรือยังไงวะซึ่งทางด้านเอลิสเนี่ยเขาพยายามที่จะบอกให้ล็อกเนี่ยปล่อยเขาลงไปเพราะว่ามันจะเป็นตัวถ่วงล็อกใช่ป่ะล็อกเองเนี่ยไม่ปล่อยนะแล้วก็ได้บอกมาเหมือนกันว่าคือถ้าต่อสู้กับพวกมันไม่ไหวเนี่ยคือมีทางเดียวเราก็คงจะต้องหนีแหละญาติมิตรทุกคนเนี่ยก็โดนจับกลายไปเป็นแบบนั้นกันหมดเลยซึ่งเอลิสเนี่ยก็ยังคงพูดกับล็อกต่อว่าเราเดี๋ยวก่อนซีเบกซึ่งตอนนั้นเนี่ยล็อกเริ่มแบบอารมณ์ไม่ joy แล้วใช่ไหมเขาเลยบอกว่าอะไรวะนั่นพลังพิเศษของใครกันวะเนี่ยพ่อแล้วก็ยายแก่ทุกคนเนี่ยเป็นอะไรกันไปหมดและฉากเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นภาพรวมของภาคีอัศวินเทพนะครับเราจะได้เห็นว่าการลิงเนี่ยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในสมาชิกใช่ปะแล้วเราจะได้เห็นว่าการลิงเนี่ยมันถูกฟันไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าผากแถกขึ้นไปบนหัวแล้วก็ตรงหัวไหล่ด้วยนะครับถ้าเป็นคนปกติเนี่ยน่าจะตายไปแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าการลิงเนี่ยก็ยังไม่ได้ตายในตอนนี้ใช่ปะซึ่งการลิงเนี่ยเขาได้บ่นออกมาเลยนะครับว่าโหมันแก่งสมคำล่ำลือเลยจริงๆนะแผลที่โดนในเจ้านั่นมันฟันเนี่ยตอนนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวนานกว่าปกติผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในภาคีอัศวินเทพเขาเลยได้สวนมาว่าแต่เท่านี้เนี่ยเราก็รู้แล้วนะว่าเจ้านั่นเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของตระกูลเดวี่เหมือนกันถ้าปิดลมหายใจมันได้นายท่านเนี่ยจะต้องยินดีอย่างแน่นอนเลยนะการลิงเองเนี่ยเขาก็เลยบ่นออกมาว่าเกมล่าชนพื้นเมืองเนี่ยล่มไปแล้วก็จริงนะแต่ก็ต้องถือว่าเราเนี่ยโชคดีด้วยซ้ำไปหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าล็อกเองเนี่ยคือม่วนอยู่กับเอลิสแหละซึ่งเอลิสเขาพยายามที่จะอยากจะให้ล็อกเนี่ยปล่อยตัวเขาลงใช่ปะเขาก็เลยได้บอกไปว่าปล่อยฉันลงเถอะซีเบคคิดว่านายเนี่ยใช้แค่มือเดียวจะต่อสู้ไอ้เจ้าพวกนั้นได้หรือยังไงล็อกเนี่ยเขาเลยได้สวนมาว่าฟังให้ดีนะเอลิสฉันเนี่ยจะบอกอะไรเธอให้อย่างหนึ่งทุกคนที่ใช้ชื่อว่าเดวี่นะถ้าโดนจับตัวไปได้แล้วก็จะต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานขนาดที่เรียกได้ว่านรกเนี่ยยังดูเด็กๆไปเลยเธอเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมว่าฉันเนี่ยจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นซึ่งตัวของเอลิสเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าไอ้เรื่องนั้นเนี่ยฉันรู้อยู่แล้วนะฉันเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตระกูลเดวี่เต็มตัวแล้วนะและทุกคนในตระกูลเนี่ยอุตส่าห์ใจดีกับอดีตโจรสลัดอย่างฉันสักขนาดนั้นฉันเข้าใจดีนะว่าตระกูลเราเนี่ยมีชะตายังไงเพราะงั้นเนี่ยปล่อยฉันลงเถอะนะซีเบคถ้าฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่มีปัญญาปกป้องลูกคนเดียวแล้วหวังแต่จะพึ่งพานายอยู่ตลอดแล้วก็นะ นายเองเนี่ยก็คงจะไม่มาตกหลุมรักฉันตั้งแต่แรกหรอกใช่ไหมซีเบกซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของล็อกเนี่ยคือวางตัวของเอลิสลงแล้วก็บอกว่ายายบ้านี่มันไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องนี้นะเอลิสเนี่ยเขาก็พยายามอธิบายให้เข้าใจว่าถ้าเขาเนี่ยใกล้จะถูกจับขึ้นมาได้จริงๆนะเขาจะเลือกที่จะฆ่าตัวของทีสนะครับหรือว่าหนวดดำในปัจจุบันแล้วก็จะฆ่าตัวเองตายตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มาเป็นตัวถ่วงของล็อกหรือว่าเพื่อไม่ให้มาทำให้ล็อกเนี่ยไขว้เขวในการจับมาเป็นตัวประกันใช่ไหมเอลิสเองเนี่ยเขาก็เลยได้แต่ภาวนาว่าขอให้พวกเราทั้งคู่เนี่ยรอดชีวิตไปเจอกันที่ลูลูเซียให้ได้นะซีเบกซึ่งนี่ก็คือความปรารถนาของเอลิสใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับตัวของกาลิงที่ตามมาอย่างติดๆเนี่ยพอเขาเห็นว่าล็อกเนี่ยวางลูกเมียลงแล้วใช่ปะเขาเลยได้บอกว่าในที่สุดนายก็ยอมปล่อยมือจากลูกจากเมียนายแล้วหรอล็อกเอาล่ะฉันจะจัดการยังไงกับไอ้สองคนนั้นดีนะซึ่งตัวของล็อกเองเนี่ยก็ง้างดาบขึ้นมาเลยใช่ไหมแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมฉันถึงต้องกลายเป็นฝ่ายถูกช่วยกันล่ะเนี่ยหลังจากนั้นก็หวดดาบเนี่ยฟันลงไปที่พื้นเลยใช่ไหมเราจะเห็นว่ารอยแยกของเกาะเนี่ยคือถูกแยกไปเลยนะครับคล้ายๆกับเลลี่ที่ฟันขึ้นดาบไปนะครับเพื่อไม่ให้ทหารเรือตามลูฟี่ไปที่เกาะชาบอนดี้หลังจากผ่าน time skip มา2ปีนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นแต่เนี่ยมันจะดูแบบว่าอลังการกว่าตรงที่ว่าไอ้รอยเนี่ยมันเหมือนจะตัดเกาะออกไปเลยนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้รู้ถึงพลังการฟันของล็อกแล้วก็วิชาดาบของเขานะครับซึ่งล็อกเนี่ยก็เลยได้ปฏิญาณไปเลยว่าไม่ว่าผู้ใดเนี่ยก็อย่าได้ผ่านตรงนี้ไปเป็นอันเด็ดขาดเลยนะถ้าไม่อยากตายนะซึ่งหลังจากนั้นล็อกก็ประกาศต่อเลยว่าเอ้าเข้ามาเลยไอ้พวกปีศาจฉันไม่มีอะไรจะต้องห่วงอีกแล้วหลังจากนั้นเอลิสที่วิ่งหนีมาจากไอ้เส้นรอยแบ่งที่ล็อกแบ่งให้เนี่ยเขาก็มีแต่ภาวนาว่าจะให้ตัวของซีเบกหรือว่าผัวเขาเนี่ยปลอดภัยใช่ไหมหน้าของทีสในวัยเด็กเนี่ยมันก็ยังเอ๋ออยู่นะด้วยความกลัวเนาะตัดกลับมาที่บริเวณใกล้เคียงโกดังนะครับเก็บของหมายเลข1นะครับก็มีเสียงเนี่ยหัวเราะขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าเท่านี้ก็น่าจะเกินพอแล้วนะซึ่งแน่นอนน่าจะเป็นบิ๊กมัมมาแหละก็น่าจะเก็บรวบรวมผลปีศาจได้ประมาณหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็เดินบ่นมาคนเดียวอย่างสบายใจว่าผลอูโออูโอโมเดลเซริวเอาไปให้คาตาคุริกินดีกว่านะกลุ่มโจรสลัดในอนาคตของฉันเนี่ยจะต้องได้ครองพลังอันยิ่งใหญ่ซึ่งในทันใดนั้นนะครับข้างหลังเขาเนี่ยก็ได้มีการปรากฏตัวของเงาชายคนหนึ่งแล้วก็ได้ใช้กระบองฟาดเข้าไปซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือไคโดนะครับก็ได้ฟาดไปแล้วก็ได้ชิงผลปีศาจมาใช่ไหมก็คือกินไปเลยในขณะที่ผลปีศาจลอยอยู่บนฟ้าไม่จับให้เสียเวลาให้บิ๊กมัมได้ตั้งตัวนะครับคือกินเข้าไปแล้วก็กลืนซึ่งบิ๊กมัมเนี่ยโกรธแค้นมากก็เลยบอกว่าแกนะแกเจ้าไคโดซึ่งไคโดเองไม่รอช้านะครับกลายเป็นมังกรแล้วก็บินหนีไปเลยและเราก็จะเห็นฉากที่ดากอนเนี่ยอุ้มแชงวิ่งไปอีกทางหนึ่งและรวมถึงเอลิสเนี่ยอุ้มทิสไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมก็ดูเหมือนว่าดากอนเนี่ยเขาก็จะภาวนาในใจว่าเขาจะไม่ยอมให้ตัวของเด็กคนนี้หรือว่าเธอคนนี้ตายเด็ดขาดนะครับตัวของเอลิสเนี่ยก็ภาวนาในใจเหมือนกันว่า ยังไงแม่เนี่ยก็ไม่ยอมให้ลูกตายหรอกนะทีทั้งสองคนเนี้ยก็แยกออกไปคนละทางนะครับกลายเป็นว่าไอเด็ก2คนเนี้ยพอโตขึ้นมาแม่งมากลายเป็นจักรพรรดิของท้องทะเลแถมอยู่ในกลุ่มโจรสลัดที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของยุคสมัยในตอนนั้นเลยนะครับอย่างโรเจอร์เองเนี่ยก็รับแชงไปเลี้ยงอย่างที่เราได้เห็นนะครับแล้วก็ตัวของทีสเองเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่บนเรือของหนวดขาวนะครับก็เป็นคู่อริกันเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากนั้นจะตัดมาที่หลังเวทีโกดังเก็บของรางวัลหมายเลข2นะครับก็มีคนบ่นมาว่าเจอสมบัติแล้วซึ่งก็เป็นกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์แหละก็ได้มาเห็นสมบัติแก้วแหวนเงินทองมากมายนะครับซึ่งในตรงนี้เราจะได้เห็นว่ามีหีบนึงเนี่ยเขียนคำว่าดีด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีหลายคนเนี่ยใน X นะก็ได้วิเคราะห์กันว่ามันน่าจะเป็นผลปีศาจที่ดราก้อนเนี่ยจะมีโอกาสได้กินหรือเปล่าสำหรับไอ้กล่องนี้แล้วก็เอาแชงเนี่ยยัดเข้าไปแทนใช่ป่ะเพราะว่ามันมีเหมือนดีอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะก็รอดูกันต่อไปต่อมานะครับเราจะได้เห็นว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์คนนึงเนี่ยเขาได้บอกมาว่านี่มันของล้ำค่าระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่ว่าเราเก็บออกไปให้หมดเลยนะและกาบันเองเขาก็เลยบอกว่ามันมีผลปีศาจด้วยนะซึ่งก็มีคนบอกโดยรวมแหละว่ามันจะมีอะไรก็ช่างอะขนแม่งไปให้หมดเลยก็แล้วกันซึ่งตอนที่กำลังจะขนสมบัติพวกนี้ออกไปใช่ป่ะมันมีไอตัวของกันซุยนะครับที่เป็นหนึ่งในลูกเรือของล็อกเนี่ยมาขัดขวางกาบันนะครับโดยที่เขาบอกว่าฝันไปเหอะกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ต่อมาตัดมาที่ทหารเรือนะครับทหารเรือเนี่ยพยายามบอกว่าอย่าปล่อยให้พวกโจรสลัดเนี่ยออกจากเกาะนี้ไปได้นะครับส่วนทางด้านกราฟเองเนี่ยเขาก็เริ่มคิดในใจแล้วว่าไอ้เกาะที่สามัญสำนึกพังพินาศแบบนี้เนี่ยยังจะมีความยุติธรรมอะไรอีกต่อมานะครับเราจะได้เห็นว่าประชาชนเนี่ยต่างดีใจนะครับโดยที่บางคนก็พูดออกมาว่านั่นกองทัพเรือของรัฐบาลโลกนี่หว่าได้โปรดช่วยเราทีก็มีคนเนี่ยพูดคุยหอยทากสื่อสารนะครับว่าก็อดวัลเล่เนี่ยคือประเทศที่ไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกฉะนั้นแล้วก็ตัดออกไปใช่ป่ะแล้วทำให้เซนต์เจกาเซียเนี่ยนึกถึงตอนที่เขาคุยกับตัวของคุมะนะครับโดยที่คุมะบอกว่าผมเนี่ยจะช่วยเหลือผู้คนที่ดูน่าสงสารพวกนี้ให้ได้มากขึ้นแม้สักคนหนึ่งเนี่ยก็ยังดีนะครับซึ่งก็มีคนเรียกแซคเทิลนะครับว่าแซคเทิลล็อกเนี่ยตายหรือยังซึ่งตัวของแซคเทิลเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ทราบเลยครับทุกอย่างเนี่ยมันผิดจากที่เราคาดไว้ไปหมดเลยครับท่านซึ่งคนที่เรียกเนี่ยน่าจะเป็นท่านอิมนะเพราะว่าแซคเทิลคงไม่เคารพใครนอกจากท่านอิมแล้วแหละและหลังจากนั้นแซคเทิลเนี่ยก็เลยได้เอ่ยคำหนึ่งออกมาว่าอันที่จริงแล้วผมสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามราวกับว่าการทำลายล้างที่รุนแรงสุดขีดนี่หลังจากนั้นก็มีปรากฏการณ์อะไรบางอย่างนะครับมันทำให้ทั้งทหารเรือทั้งโจรสลัดเนี่ยคือเห็นแล้วก็บอกว่านั่นมันอะไรอ่ะมังกรงั้นเหรอซึ่งแน่นอนนะครับมันก็คือเป็นไอไคโดแหละที่พอกินผลปีศาจได้แล้วฮึกเหิมไงอยากจะลองพลังนะครับเรียกได้ว่าเด็กอยากลองของอะเนาะซึ่งแซคเทิลเนี่ยเขาเลยได้พูดต่อไปว่ากำลังจะให้กำเนิดอะไรใหม่ๆบางอย่างเกิดขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับท่านอิมซึ่งตัวของท่านอิมเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่าจะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกนะแซคเทิลต่อมานะครับภาพจะตัดมาที่คูมาแล้วก็ เหล่าประชาชนนะครับโดยที่คุมะพยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนนะเนาะซึ่งประชาชนเนี่ยเขาเลยบอกว่าขอบคุณจริงๆนะขอบคุณมากเลยคุมะคุงเธอนี่ช่างใจดีจริงๆซึ่งตัวของคุมะก็ได้แต่บอกว่าไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับรีบเข้าเถอะเรารีบหนีกันเถอะซึ่งก็ได้มีสามีภรรยาเนี่ยเขาได้สวดภาวนานะครับว่าขอแค่ไม่ใช่ที่นี่จะที่ไหนเนี่ยก็เหมือนสวรรค์ทั้งนั้นนะครับและดูเหมือนว่าคุมะเองน่าจะเป็นคนส่งพวกนี้เนี่ยไปที่อื่นนะครับหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่ามีตะลุงคนนึงเนี่ยเขาได้ร้องไห้ใช่ไหมแล้วก็ได้บอกว่าไอตัวฉันเองเนี่ยก็ถอดใจไปแล้วนะเพราะว่านึกว่าไม่มีทางที่จะรอดแล้วซะอีกขอบใจมากเลยนะคุมะคุงแล้วก็จะมีตาแก่กับหลานสาวเนาะก็บอกขอบใจเหมือนกันนะครับต่างคนเนี่ยต่างขอบใจคุมะหมดเลยนะครับจินนี่ร้องไห้แทนคุมะเองเนี่ยคือมันก็ยิ้มเนาะด้วยความสุขของมันพอหลังจากที่คุมะเนี่ยน่าจะส่งพลเรือนหรือว่าพวกประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยไปน่าจะพอสมควรแล้วเกาะนี้เนี่ยก็เกิดฮาคิราชันปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะครับมันทำให้3สัตว์ประหลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์กราฟแล้วก็ล็อกเนี่ยต่างสัมผัสถึงฮาคินี้ได้ใช่ปะแล้วก็มีคนแจ้งโรเจอร์ไปนะครับน่าจะเป็นปีเตอร์มูนะครับที่เขาได้แจ้งโรเจอร์ไปว่าหัวหน้าพวกล็อกมันโรเจอร์เองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่าเดี๋ยวนะปีเตอร์มูนี่อาจจะไม่ใช่เวลามาห่วงเรื่องนั้นแล้วก็ได้นะซึ่งเราก็จะตัดฉากมาที่ล็อกนะครับล็อกนี่ได้ซัดพวกตระกูลเดวี่ที่เป็นปีศาจร่วงไปแล้วรวมถึงการลิงที่นอนกากเลือดแล้วก็มีดาบเนี่ยปักอยู่ที่ตัวด้วยใช่ป่ะซึ่งล็อกเขาเลยได้บอกว่ากล้าเอาญาติๆฉันเนี่ยมาใช้อย่างหนำใจเลยนะไอ้พวกภาคีอัศวินเทพถ้าตัวฉันเองจะโดนฆ่าฉันก็ฆ่าได้หมดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่ก็ตามซึ่งกาลิงเนี่ยได้แต่เจ็บใจนะครับแล้วก็ร้องแบบบัดซบเอ้ยบัดซบเอ้ยอะไรอยู่เงี้ยใช่ป่ะซึ่งแน่นอนนะครับหนวดขาวเนี่ยมาสนับสนุนล็อกแล้วล็อกตอนนี้ก็น่าจะเสียกำลังไปมากนะครับโดยที่ล็อกเนี่ยพอเห็นหนวดขาวมาช่วยเขาเลยได้บอกว่าทำแบบนี้ไปเนี่ยก็ไม่ได้อะไรหรอกนะเฮ้ยนิวเกตแน่ใจแล้วหรอว่าจะช่วยฉันน่ะซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่าหนวดขาวมาที่หลังที่ล็อกเนี่ยอาจจะจัดการพวกตระกูลเดวี่หรือว่าการลิงเสร็จเรียบร้อยใช่ป่ะแต่ในอีกมุมนึงหรือว่าในความเห็นของผมเนี่ยผมมองว่าหนวดขาวน่าจะมาช่วยในการจัดการในพวกนี้นะครับหนวดขาวเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าไม่ต้องคิดมากไปหรอกนะล็อกก็แค่ชดใช้ค่าเหล้าที่แกจ่ายไปเป็นประจำนะซึ่งไคโดเนี่ยก็เป็นมังกรตัวใหญ่บินมาเลยแล้วก็ได้เรียกว่าเฮ้ยทั้งสองคนดูนี่สินี่ในที่สุดฉันเองเนี่ยก็ได้พลังพิเศษมาสักทีขอลองทดสอบพลังให้มากกว่านี้ดูหน่อยจะได้ไหมล็อกซึ่งตัวของล็อกเองเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่ายินดีด้วยนะไคโดตั้งแต่รู้จักแกมาฉันเองเนี่ยก็เพิ่งจะเคยเห็นแกดูมีความสุขแล้วก็สนุกสนานขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลยนะซึ่งหนวดขาวเองเขาเลยได้บอกว่าเรื่องนั้นเองเนี่ยฉันเองก็เห็นด้วยนะมันก็ดีอยู่หรอกนะไคโดที่แกได้พลังมาแล้วแต่ขอถามอะไรหน่อยจะได้ไหมไอ้นั่นเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่ซึ่งเราจะได้เห็นว่าเซนแซคเทิลเนี่ยมันได้กลายเป็นแมงมุมหรือว่ากิลคิใช่ไหมโดยมีท่านอิมเนี่ยอยู่ในร่างด้วยแล้วก็คือเป็นหงอนขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นเงาเงาแล้วก็แผ่ฮาคิราชันอยู่เรื่อยๆเลยนะซึ่งเหล่าทหารเรือหรือว่าพวกรัฐบาลโลกเนี่ยมันก็ได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าเซนแซคเทิลร่างนั้นมันอะไรกันนะโอ้ปีศาจนี่หว่าแล้วก็กราฟเองเนี่ยก็เห็นเหมือนกันนะครับกับปรากฏการณ์ครั้งนี้กราฟก็เลยบอกว่า เกาะนี้นี่มันอะไรกันวะเนี่ยตกลงเราฝันอยู่ใช่ไหมโรเจอร์เองเนี่ยเขาก็เห็นด้วยเขาเลยได้สวนมาว่าการผจญภัยนี่มันสุดยอดได้ทุกวินาทีทุกวันเลยจริงๆนะมีแต่เรื่องที่เราเนี่ยไม่รู้เต็มไปหมดทั่วโลกเลยนี่หว่าล็อกเองเนี่ยก็หันกลับมาตอบคำถามของหนวดขาวนะครับว่านายอยากจะรู้หรอว่านั่นเนี่ยคืออะไรนิวเกตนั่นสินะถ้าจะให้สรุปง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะเจ้านั่นเนี่ยก็คือโลกยังไงล่ะนิวเกตหลังจากนั้นนะครับก็จบไปสำหรับในตอนนี้นะครับจุดวิเคราะห์เนี่ยเราได้วิเคราะห์กันไปแล้วเนาะในตัวเรื่องเลยแล้วก็ในเนื้อเรื่องเลยก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เราเนี่ยแอบไปเห็นมากับหลายๆท่านที่ทำเกี่ยวกับไอคนที่เป็นคนสนิทของกราฟนะครับหรือว่าเป็นทหารเรือแบบว่ามือขวากราฟเลยนั่นก็คือไอโบกาดนะครับโดยที่หลายคนก็มองว่ามันอยู่ในศึกครั้งนั้นแล้วมันก็ไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรมากมายขนาดมาในปัจจุบันเองมันเองก็ไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรมากเท่าที่ควรนะครับและสรุปเนี่ยมันเก่งจริงหรือเปล่าสำหรับไอโบกาดคนนี้นะครับตรงนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็นำเสนอในจุดที่เราเห็นไปเนาะว่ามีคนพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่กองทัพเรือคนนี้หลายคนอยู่เหมือนกันนะสำหรับทหารเรือโบกาดที่อยู่กับกราฟนะครับในตอนนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงหรือจะคิดต่างเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับจะได้รู้ว่ามีความต่างกันยังไงเราจะได้ไม่คิดอยู่ฝ่ายเดียวเนาะก็ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าคิดไม่ตรงกับเพื่อนๆตรงไหนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไป